เมืองอินชอนซักซ้อมขั้นตอนเตรียมการทุกอย่างเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะมีพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่วันพรุ่งนี้ขณะที่ทีมฟุตบอลชายไทยเอาชนะติมอร์เลสเต้ผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแล้ว
ที่ปรึกษาสบสิบพร้อมผู้ช่วยผบตรลงพื้นที่เกาะเต่าติดตามความคืบหน้าคดีฆ่านักท่องเที่ยวชาวอังกฤษ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับเวลาข่าวของท่านกับข่าวสามมิติคืนนี้พฤหัสที่สิบแปดกันยายนนะคะดิฉันประวีณมัยบ่ายคล้อยทำหน้าที่แทนคุณกิติสิงหาปัตย์ที่เดินทางไปรายงานข่าวการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกม สองพันสิบสี่ ที่เกาหลีใต้ค่ะช่วงนี้เรามาติดตามความคืบหน้าเหตุฆาตกรรมนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษสองคนที่เสียชีวิตบนเกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีวันนี้ญาติของผู้เสียชีวิตเดินทางเข้าพบกับพลตำรวจเอกจรัมพรสุรมณีเพื่อขอทราบผลชันสูตรศพและสอบถามความคืบหน้าทางคดีพร้อมกับรับศพนักท่องเที่ยวทั้งสองคนไปประกอบพิธีทางศาสนาที่อังกฤษแล้ว ครอบครัวของนักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษที่ถูกฆาตกรรมบนเกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยนายไมเคิลแฮนค็อกเจ้าหน้าที่กงสุลอังกฤษประจำประเทศไทยเข้าพบกับพลตำรวจเอกจรัมพรสุรมณีที่ปรึกษาสัญญาบัตรสิบเพื่อรับทราบผลชันสูตรศพและติดตามความคืบหน้าคดีโดยญาติยังอยู่ในอาการโศกเศร้าและไม่ต้องการให้รายละเอียดใดๆต่อสื่อมวลชนเนื่องจากยังทำใจยอมรับกับความสูญเสียในครั้งนี้ไม่ได้ พลตำรวจเอกจรัมพรกล่าวว่าครอบครัวผู้เสียชีวิตไม่ติดใจผลการชันสูตรแต่ร้องขอให้สื่อมวลชนไทยนำเสนอข่าวในประเด็นที่เป็นประโยชน์และคำนึงถึงความรู้สึกของครอบครัวผู้เสียชีวิต โดยนายไมเคิลแฮนค็อกได้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีและยินดีเป็นผู้ประสานงานให้หากตำรวจไทยต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากครอบครัวผู้เสียชีวิต สำหรับเพื่อนชายของผู้ตายที่เคยตกเป็นผู้ต้องสงสัยแต่ผล ดี เอ็น เอ ไม่ตรงกับศพตำรวจอนุญาตให้กลับประเทศได้ ส่วนศพของผู้เสียชีวิตทั้งสองคนสถานกงสุลอังกฤษได้ว่าจ้างให้บริษัทเอกชนมาติดต่อรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่อังกฤษแล้ว จากนั้นในช่วงบ่ายพลตำรวจเอกจรัมพรพร้อมคณะเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมทั้งเก็บตัวอย่างหลักฐานไปพิสูจน์เพื่อใช้เป็นแนวทางสืบสวนหาตัวผู้กระทำผิดก่อนที่ในช่วงค่ำจะเดินทางต่อไปยังห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการเฉพาะกิจภาคแปดส่วนหน้าที่เกาะเต่าเพื่อหารือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าทำข่าวขณะเดียวกันทางสำนักงานตำรวจภูธรภาคแปดได้ส่งพนักงานสอบสวนกว่าสิบนายลงพื้นที่สอบปากคำพยานแวดล้อมรอบเกาะเต่าเพื่อสืบหาตัวผู้ก่อเหตุมาลงโทษให้เร็วที่สุด ส่วนความคืบหน้าแนวทางการจัดการขยะของชาติในวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมอบนโยบายให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดจัดทำแผนการแก้ปัญหาขยะทุกพื้นที่ภายในสิ้นปีนี้นะคะโดยมีเป้าหมายเบื้องต้นจะมีเตาเผาขยะที่มีประสิทธิภาพอย่างน้อย สิบห้า แห่งค่ะ พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธานมอบนโยบายการจัดการขยะมูลฝอยและของเสียอันตรายของประเทศให้ผู้ว่าราชการจังหวัดหน่วยงานท้องถิ่นและภาคเอกชนให้ดำเนินการตามรถแมพของกรมควบคุมมลพิษที่ผ่านความเห็นชอบของคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งมีแผนจัดการขยะมูลฝอยของประเทศ สาม ระยะคือระยะเร่งด่วนภายใน หก เดือนระยะปานกลาง หนึ่ง ปีและระยะยาว หนึ่ง ปีขึ้นไปค่ะ และจากนี้ไปแต่ละจังหวัดต้องทำแผนแม่บทการบริหารจัดการขยะเสนอให้กับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติอนุมัติและตั้งงบประมาณซึ่งจังหวัดจะต้องรายงานผลการดำเนินงานการใช้งบประมาณทุก สิบห้า วันใน สาม เดือนแรกรวมไปถึงสรุปผลการดำเนินงานให้คณะรัฐมนตรีทุก หก เดือน โดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติกำหนดให้เรื่องการจัดการขยะเป็นวาระแห่งชาติที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนเนื่องจากขณะนี้ประเทศไทยมีจำนวนขยะตกค้าง ยี่สิบแปด ล้านตันเพิ่มขึ้น สอง เท่าในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา และภายใต้แผนเร่งด่วนเพื่อแก้ปัญหาขยะของประเทศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคาดว่าจะมีเตาเผาขยะตั้งขึ้นเพื่อจัดการขยะของประเทศไม่น้อยกว่า สิบห้า แห่งโดยจะมีโครงการนำร่องที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ส่วนที่สกอตแลนด์นะคะแกนนำกลุ่มรณรงค์แยกสกอตแลนด์ออกจากการปกครองของอังกฤษทยอยเดินทางไปหย่อนบัตรลงประชามติแล้ว หลังจากอยู่ภายใต้การปกครองของสหราชอาณาจักรมานานถึง สามร้อยเจ็ด ปี วันนี้บรรดาแกนนำรณรงค์ให้มีการแยกตัวทยอยเดินทางไปหย่อนบัตรลงประชามติในเขตของตนทั้งอดีตนายกรัฐมนตรีกอร์ดอนบราวน์นายอเล็กซ์แซลมอนรัฐมนตรีของสกอตแลนด์นางนิโคลัสเตอร์เจียนรองนายกรัฐมนตรีสกอตแลนด์และนายอลิสแตร์ดาร์ลิงหนึ่งในแกนนำคนสำคัญที่รณรงค์ให้แยกสกอตแลนด์จากอังกฤษ การเปิดรับหีบบัตรลงคะแนนประชามติมีขึ้นตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาและจะมีไปจนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นโดยมีหน่วยรับบัตรลงประชามติกระจายอยู่ตามจุดต่างๆ สองพันหกร้อยแปด แห่งใน สามสิบสอง เขตโดยคณะกรรมการดูแลการลงประชามติจะประกาศผลทันทีที่มีการรับบัตรครบทั้ง สามสิบสอง เขตซึ่งคาดว่าจะรู้ผลประมาณ แปดโมงเช้าในวันพรุ่งนี้ค่ะ ส่วนช่วงหน้านะคะไปติดตามความพร้อมการเป็นเจ้าภาพการแข่งขันเอเชียนเกมซึ่งจะมีพิธีเปิดวันพรุ่งนี้คุณกิติสิงหาปัตย์รายงานจากอินชอนเกาหลีใต้ค่ะ